วันนี้นะครับทีมงานบอกว่ามีร้านลับๆในย่านบางขุนนนท์นะผมก็ไม่คิดว่ามันจะลับขนาดนี้นะครับร้านนี้นะครับก็คือร้านนี้เลย ยังดียังมีป้ายอยู่อ่ะสำหรับร้านลับๆของเราวันนี้นะครับก็คือร้านผัดไทยคุณนุชนะครับอยู่ในซอยบางขุนนนท์ ยี่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่ผมโดนทีมงานหลอกมาเสร็จแล้วนะเราก็ถึงร้านแล้วครับผัดไทยคุณนุชนะครับและนี่ก็คือป้านุชนะครับผมป้านุชดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเราเดินแบบหน้าปากซอยนะถ้าเราไม่ดู Google Map นะเราจะไม่รู้เลยว่าร้านเนี้ยจะอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า
น่าจะเป็นขาประจำอ่ะ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าขาจรจะไม่รู้
ต้องเป็นลูกค้าขาประจำถึงจะรู้ว่าร้านอยู่นี้
ใช่ค่ะใช่
วันหนึ่งต้องมีร้อยจานน่ะต้องมี
ค่ะกว่าค่ะ
ร้อยกว่าจานคิดดูขนาดร้านอยู่ลึกขนาดนี้คนยังตามมากินต้องอร่อยแน่ๆต้องมีทีเด็ด และนี่นะครับก็คือเมนูเด็ดนะครับจากร้านผัดไทยคุณนุชนะครับบางขุนนนท์ ยี่สิบเก้า นะครับเมนูแรกนะครับก็คือเมนูผัดไทยเส้นจันทร์ห่อไข่กุ้งสดนะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตานะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ฮะเราแหวกไข่ก่อนเลยครับเส้นมาอย่างนี้นะครับผม ปรุงมาดีนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมแอบไปดูนะป้านุชเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็มีวิธีการปรุงเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านนะรสชาตินี่ออกเปรี้ยวนิดๆหวานนิดเดียวแล้วก็ ความเผ็ดนี่กำลังดีรสชาติถั่วค่อนข้างชัดนะแล้วที่พลาดไม่ได้เลยทีเด็ดร้านนี้นี่ กุ้งแห้งนะครับถือว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี้อยู่ กุ้งแห้งนะครับเป็นกุ้งแห้งเปลือกนะจากแม่กลองนะเขาบอกว่าที่ใช้กุ้งแห้งเปลือกเนี่ยเพราะว่าเวลามาทอดแล้วเนี่ยมันจะไม่นิ่มนะครับผมเมื่อกี้ผมเคี้ยวไปเนี่ยค่อนข้างกรอบเลยคือน้ำซอสผัดไทยตัวนี้นะก็คือเป็นน้ำซอสแล้วก็เวลาผัดเนี่ย ป้านุชเขาปรุงมาให้แล้วนะสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยสามารถกินได้เลยไม่ต้องปรุงนะรสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครชอบรสอะไรเพิ่มเติมพิเศษก็สามารถปรุงต่อยอดได้เลยนะครับผม อืม สำหรับจานต่อไปนะครับเป็นอส่วนนะนี่ครับมาดูความน่ากินของอส่วนนะยัง เห็นไหมดูแป้งนะครับผม แล้วดูเครื่องนะดูปรุงนะ หอยนะฮะ หอยนี่เป็นหอยจากจังหวัดเพชรบุรีนะผมถามป้ามาเมื่อกี้ อืมหอยดีเลย ค่อนข้างสด กินหอยเปล่าๆของดีเลย อืม มาดูกัน รสชาติอส่วนเนี่ยก็จะมีกลิ่นพริกไทยนะแล้วกลิ่นกระเทียมนะ มีกลิ่นกระเทียมอยู่ในตัวแป้งเลย นะค่อนข้างชัด แล้วก็น้ำซอสเนี่ยใช้ทั้งพริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะปั่นกับกระเทียมนะแล้วก็น้ำส้มนะผสมออกเป็นซอสสูตรทางร้านเดี๋ยวผมขอใส่ซอสลองกินดู อืม ซอสเนี่ยไม่เผ็ดนะออกแนวแบบ เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยเพราะมีใส่น้ำตาลทรายด้วย พอใส่ไปปุ๊บอ่ะกลมกล่อมเลยทีเดียว รสชาติดีกลมกล่อมเลย ความสดหอยดีครับดีมาก เมื่อกี้ยังบอกอะหอยเนี่ย กินเพียวๆยังอร่อยเลย เนี่ย โหดีมากช้อนใหญ่ๆนะฮะหอยสามตัวนะ แล้วราดซอสเข้าไปเลยนะ นี่นะ ช้อนนี้หอยสามตัวแล้วกินเข้าไปเลย ฟินมาก จานเด็ดจานสุดท้ายนะครับที่ห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ชอบกินข้าวนะเมนูนี้นะครับคือเมนูข้าวคลุกกะปินะครับ ให้ดูเครื่องก่อนอ่ะดูครับเห็นกุ้งแห้งไหมกุนเชียงหมูหวานนะครับถั่วฝักยาวหอมซอยนะฮะแล้วดูข้าวดูไข่นะครับผม เมนูนี้นะครับแค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย นะก่อนอื่นบีบมะนาวก่อน อืม อ่ะคลุกนะครับ คุกกิ้งอ่ะมา แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบคลุก แต่ผมชอบกินแบบคลุกไปเลย อ่ะคำแรกเราลองดู ก็จะมีหมูนะมีพริกแห้ง ขอกุ้งแห้งสักตัวมา หมูหวานพริกแห้ง แล้วก็ข้าวไข่ เฮ้ยหมูอร่อยมาก ค่อนข้างนุ่มนะ ไม่ได้หวานจัดนะตัวนี้ดีมากหมูนุ่มดีมากส่วนกุ้งแห้งเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วนะกุ้งแห้งเนี่ย ค่อนข้างกรอบนะกรอบมากคือเคี้ยวไปกรุบกรอบเลยใครชอบเราคันชี่คันชี่หน่อยนะตัวนี้ดีเลยตัวข้าวคลุกกะปิเนี่ย กะปิตัวนี้มาจากคลองโคนนะครับผม เฮ้ยเมนูนี้หมูดีมาก หมูกุ้งแห้ง ดีเลยอ่ะมาคำนี้เครื่องแน่นๆ สำหรับสามเมนูนี้นะครับผม confirm เลยนะครับว่าอร่อยจริงๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากตามมากินนะก็อยู่ที่บางขุนนนท์ยี่สิบเก้านะครับกับร้านผัดไทยคุณนุชนะสมัยก่อนนะครับร้านนี้นะก็จะอยู่หน้าปากซอยบางขุนนนท์นะตรงแถวๆหน้าธนาคารกรุงไทยย้ายมาเข้ามาอยู่ในซอยบางขุนนท์ยี่สิบเก้าเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วแต่ว่ารสชาติอาหารเนี่ยยังเด็ดเหมือนเดิมนะคนแถวนี้ก็คือตามมากินกันอยู่แล้วและสำหรับใครนะครับที่อยากสั่งนะก็สั่งได้ตามช่องทาง Delivery หรือถ้าตามมากินก็นี่เลยบางขุนนนท์ยี่สิบเก้านอกจากสามเมนูนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆนะเช่นผัดไทยวุ้นเส้น ผัดไทยเกาเหลาผัดไทยเส้นกรอบนะฮะ ก็ลองมาสั่งกันดูได้สำหรับใครที่ชอบคลิปใน อี พี นี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องแล้วแต่ปราชญ์นะครับฝากรายการกินกับปราชญ์ด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ